สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่วงเวลาของทันโลกไลฟ์นะครับ เย็นวันนี้พบกับผมก้าวพงศธรสุขพงศ์ครับ ชวนคุยกันเรื่องของบทบาทนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ผู้นำอินเดียที่เสร็จสิ้นจากภารกิจการเดินสายเยือนรัสเซียและออสเตรียนะครับ ในการเดินทางเยือนรัสเซียครั้งนี้ก็ถูกจับจ้องเป็นพิเศษจากบรรดาชาติตะวันตกเหมือนกัน เพราะว่าบทบาทของอินเดียมักจะถูกตั้งคำถามในเรื่องของจุดยืนต่อสงครามรัสเซียยูเครนตลอดความขัดแย้งกว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับ และร่วมวิเคราะห์กับเราในวันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มาโนช อารีนะครับ จากภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ มศว ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณก้าวและท่านผู้ชมครับ
ปกติจะคุ้นเคยกับอาจารย์มาโนชในบทบาทของผู้ที่วิเคราะห์สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจารย์ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเอเชียใต้รวมถึงการเมืองอินเดียด้วยวันนี้ก็เลยชวนอาจารย์มาคุยกันเจาะลึกเกี่ยวกับบทบาทของนายกรัฐมนตรีโมดีหลังจากที่คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งไป ตอนนี้ก็เริ่มเห็นบทบาทในเวทีการเมืองโลกมากขึ้นเรื่อยๆ อาจารย์คำถามแรกเลยครับ ถ้าเราถอดนัยยะความเป็นนเรนทราโมดีในเวทีการเมืองโลกเนี่ยพอจะถอดนัยยะอะไรจากการเดินทางเยือนรัสเซียครั้งนี้ได้บ้างครับ
เอ่อมันน่าสนใจมากนะครับคุณก้าวและท่านผู้ชมครับ คือถ้าเราสังเกตนะครับให้ดีเนี่ยเอ่ออินเดียเนี่ยนะฮะหลังจากที่มีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ได้นายกเอ่อรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ยนะครับ เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับประเทศที่เขาจะเลือกที่จะไปเยือนเป็นประเทศแรกหลังการเลือกตั้งไม่ว่าจะสมัยหนึ่ง สอง สามอะไรเนี่ยนะฮะ ก็จะให้ความสำคัญกับประเทศในภูมิภาคก่อน นะครับใช่ไหมฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโมดีชนะการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สามนะครับแต่เลือกที่จะไป เยือนรัสเซียก่อน นะครับเป็นประเทศแรกเลยนะฮะนั่นหมายความว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแน่ๆชัดๆเลยก็คือว่าวันนี้เนี่ย อินเดียต้องการที่จะแสดงบทบาทนำนะครับไม่เฉพาะใน ระดับภูมิภาคเท่านั้นไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะในภูมิภาคหรือว่าเพื่อนบ้านมาก่อนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงบทบาทในเวทีโลกด้วย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลก ที่มันมีหลายขั้วมากขึ้นอย่างที่เราเห็นนะครับทีนี้ก็มีการมองกันครับคุณก้าวฮะว่าการไปเยือน รัสเซียครั้งนี้ของอินเดียเนี่ยนะครับมันมีนัยยะอย่างไรบ้างนะฮะ คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราดู นโยบายต่างประเทศของอินเดียเนี่ยนะครับ เราตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยครับคุณก้าวครับท่านผู้ชมฮะ ปกติมากๆนะครับ
ครับ
คือ ถ้าถ้าเราดูนะครับตั้งแต่อินเดียได้รับเอกราชเนี่ยนะครับ คำว่าเอกราชของอินเดียไม่ได้หมายความว่าเป็นประเทศราชอย่างเดียวแต่อินเดียจะให้ความสำคัญกับ คำว่า independent foreign policy นะครับนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระ นะครับเพราะว่า หลังจากที่อินเดียได้รับเอกราชเนี่ยนะครับโลกมัน เข้าสู่ยุคสงครามเย็นใช่ไหมครับ แล้วสหรัฐอเมริกานะครับที่เห็นว่าอินเดียเนี่ยนะครับเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในขณะนั้นนะฮะยังไงยังไงก็ต้องเข้าข้างสหรัฐอเมริกาอยู่ฝั่งเดียวกับอเมริกา ถูกไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกันนะรัสเซียก็มองอินเดียโซเวียตในขณะนั้นเนี่ยมองอินเดียอย่าง หวาดระแวงว่าจะไปเข้ากับฝ่ายนู้นไหมนะครับปรากฏว่าอินเดียเลือกที่จะดำเนินนโยบายที่เรียกว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับหรือว่า non alignment นะฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากๆนะครับแต่ใน non alignment ของอินเดียในยุคนั้นเนี่ยนะครับอินเดียเลือกที่จะ ใกล้ชิดกับรัสเซีย นะฮะมากกว่า สหรัฐอเมริกาอันเนื่องมาจากว่าหนึ่งสหรัฐอเมริกา ต้องการกดดันบีบให้อินเดียเลือกข้างสองนะครับเมื่ออินเดียตัดสินใจดำเนินนโยบายอิสระแล้วเนี่ยไม่เข้าข้างฝ่ายใดเนี่ยอเมริกาก็ไปสนับสนุนปากีสถานที่เป็น คู่แข่งนะที่เป็นศัตรูกับอินเดียนะเพราะฉะนั้นอินเดียก็จะชูมาตลอดว่าตัวเองเนี่ย ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับดำเนินนโยบายที่เป็นอิสระ นะครับแต่ทีนี้พอมาวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าไอ้นโยบายตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ แปลกไม่ได้แตกต่างไปเลยนะแต่อินเดียใช้คำใหม่ คำว่า อะไรนะฮะ multi alignment นะหรือว่า all alignment คือเป็นเป็นเป็นมิตรกับทุกฝ่าย นะเป็นมิตรกับทุกฝ่ายท่ามความท่ามกลางความขัดแย้งแบบนี้ ถูกไหมฮะแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าโลกตะวันตกก็จะตั้งคำถามกับอินเดียมาก
ครับ
นะครับแล้ว วันนี้เนี่ยนะฮะ อินเดียนะครับอินเดีย ค่อนข้างที่จะ อยู่ในบริบทที่ผมคิดว่าเขามองตัวเขาเองว่าคล้ายกับยุคสงครามเย็นละ
อืม
ที่ ตะวันตกเนี่ยต้องการที่จะดึงอินเดียมาเป็นพวก นะบีบให้อินเดียมาเข้าเข้าเข้าข้างฝ่ายตนแล้วก็ออกห่างจาก รัสเซีย ถูกไหมฮะอินเดียอินเดียถูกถูกมอง แบบนั้นนะครับแต่ สิ่งที่มันคล้ายกันเหมือนกันในยุคสงครามเย็นเช่นเดียวกันก็คือว่า ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ย นะครับเอาเข้าจริงแล้วไม่ได้กดดันอินเดียให้ มาอยู่ฝั่ง ตัวเองมากนัก นะอาจจะทางอ้อมนะครับชวนเข้ามาอยู่ในกลุ่มบริกอะไรต่างๆนานาแต่ว่าพออินเดียไปร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในอินโดแปซิฟิกในกลุ่มควอดในอะไรต่างๆรัสเซียไม่ได้มีปฏิกิริยาตรงนี้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วอินเดียก็รู้สึกเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะ comfortable สะดวกใจที่ที่จะคบหากับกับรัสเซีย
ครับ
ต่อนะฮะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับรัสเซียเนี่ย
อืม
มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องแนบแน่นตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเรื่อยมาจนถึง ปัจจุบันนะครับหลายคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจนโยบายต่างประเทศของอินเดียเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะคิดว่าเฮ้ยอินเดียไป ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ผ่านมานะฮะนั่นหมายความว่าอินเดีย take side เลือกข้างฝั่งนี้แต่จริงๆแล้วคนที่ติดตามนโยบายต่างประเทศอินเดียจะเห็นเลยว่านี่คือศิลปะ การดำเนินนโยบายต่างประเทศของอินเดีย ที่เขามุ่งเน้นให้มหาอำนาจต่างๆยอมรับในจุดยืนของเขาว่าไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด นะฮะ
อืม
คือคือ
ครับ
ผมคิดว่าอินเดียดำเนินนโยบายแบบนี้ฮะว่า ถ้าตัวเองไปอยู่หรือไปใกล้ชิดกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมากจนกระทั่งว่าจะเสียผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอินเดียก็จะ balance กลับมานะครับ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าอยู่กับฝ่ายนี้สักพักหนึ่ง แล้วจะทำให้เสียผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอินเดียก็จะ balance กลับไป นี่คือ
อืม
จุดยืนของอินเดียมาโดยตลอดและเป็นจุดยืนที่น่าสนใจตรงที่ว่า มหาอำนาจในแต่ละยุคแต่ละสมัยท้ายที่สุดต้องยอมอินเดียในจุดนี้ เพราะอินเดียเป็น ตัวเล่นสำคัญในเวทีโลกนะครับอันนี้ประการที่หนึ่งนะฮะ ประการที่สองครับ ก็มีการมองกันนะฮะว่าการที่อินเดียไปรัสเซียเนี่ยนะครับนอกจากความสัมพันธ์ที่ที่มีต่อกัน อินเดีย นำเข้าน้ำมันจำนวนมากจากรัสเซียในราคาถูกเป็นลูกค้าอาวุธนะครับของรัสเซียมาต่อเนื่องยาวนานเนี่ยนะครับแต่อินเดียมองไปถึงในอนาคต
ครับ
นะฮะที่จะเข้ามาแสดงบทบาทเป็น ตัวกลางในการไกล่เกลี่ยนะครับ กรณีรัสเซียกับ ยูเครนครับคุณก้าวครับ
ครับ
เพราะว่า อินเดียอาจจะมองแล้วว่า ปลายปีนี้เนี่ยนะครับปลายปีนี้เนี่ย ถ้า การเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ชนะแล้วขึ้นมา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 เป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะลดการสนับสนุนยูเครนลง
อืม
นะครับซึ่งชาติยุโรปก็มองแบบนั้น นะเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย อินเดียก็จะ เป็นประเทศหนึ่งที่สามารถที่จะคุยกับรัสเซียได้ง่าย ในการที่จะ จบปัญหายูเครน นะดังนั้นอินเดียก็วางบทบาทของตัวเองว่าจะเป็น โซ่ข้อกลางระหว่างรัสเซียกับนาโต้นะครับรวมทั้งสหรัฐอเมริกาอย่าลืมนะครับว่า ใจชังก้าเนี่ยนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของ อินเดียเนี่ยโอ้โหถูกตั้งคำถามเยอะแยะมากมายเลยนะครับกับเรื่องนี้ แต่ว่าคำตอบหนึ่งที่ใจชังก้านะครับพูดไว้น่าสนใจก็คือว่าเขาบอกว่าอินเดียจะเป็น เสมือนกับ messenger นะฮะ messenger ก็คือส่งสารเป็นคนส่งสารจากตะวันตกนะไปถึงรัสเซียนะครับจากรัสเซียไปถึงตะวันตกนี่คือบทบาทที่อินเดียจะ
ครับ
เล่นในอนาคต นะครับแล้วผมคิดว่าอินเดียจะเล่นบทบาทนี้ได้อย่าง
อืม
น่าสนใจ นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องจับตามองครับผม
อาจารย์นอกเหนือจากเรื่องของจุดยืนอินเดียในด้านนโยบายต่างประเทศที่อาจารย์อธิบายไปในประเด็นที่หนึ่งเนี่ย เรื่องของการวางยุทธศาสตร์ในการจะเข้ามาเป็นโซ่ข้อกลางในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของรัฐบาลชุดปัจจุบันภายใต้การนำของโมดีด้วยถูกไหมครับ
ครับใช่ครับผมคิดว่าอันเนี้ยเอ่อค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับแล้วอินเดียก็จะได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่ายนะโดยที่เอ่อไม่ถูกกดดันและไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
ครับ
คือคือผมอยากจะชี้ชวนอย่างนี้ฮะว่าในการเดินทางไปเยือนเอ่อรัสเซียครั้งนี้ของนาเรนทราโมดีเนี่ย เอ่อความน่าสนใจคือเอ่อสิ่งที่นาเรนทราโมดีเนี่ยได้พูดคุยกับ ปูตินด้วยโอเคแหละเขาชื่นชมในความเป็นผู้นำของปูตินถูกไหมฮะ เอ่อแล้วก็ยืนยันในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างอินเดียที่มีต่อรัสเซียมาโดยตลอดและจะเป็นอย่างนี้ต่อไปถูกไหมครับและถึงแม้ว่ามันจะเป็น
ครับ
ช่วงที่เอ่อรัสเซียเนี่ยนะครับ โจมตีเอ่ออะไรนะฮะโรงพยาบาล นะครับเด็กในยูเครนนะครับอินเดียก็เรสพูดเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยต่อหน้าปูตินนั่นหมายความว่าเขา
ในยูเครนครับ
ทั้งชื่นชมปูตินนะครับแล้วก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดต่อหน้าปูตินมันก็จะทำให้ทางตะวันตกเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ เอ่อ ก็ก็รู้สึกเอ้ยพอใจในในจุดยืนของอินเดียตรงนี้ระดับหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการสร้างสมดุลในสไตล์ของอินเดียแบบหนึ่ง นะครับทีนี้
อืมอืม
คุณก้าวครับผมชี้ชวนให้ให้ให้มองอย่างนี้ฮะว่า ถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบนะฮะ ระหว่าง สงครามรัสเซียกับยูเครนที่รัสเซียเนี่ยเข้าไปรุกยูเครนถูกไหมฮะ กับกรณีสงครามของสหรัฐอเมริกาที่ไปทำในอิรักปี สองพั พันสาม อ่าถ้าเราเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งเนี่ยแล้วมาคลี่ดูจุดยืนของอินเดียเนี่ยนะผมคิดว่าน่าสนใจ น่าสนใจนะฮะว่าอินเดียเนี่ย
ครับ
จะมีคำอธิบายนะครับในจุดยืนของตัวเองอย่างไร นะครับ
อืม
คือกรณีของสงครามอิรักปี สองพันสาม เนี่ย นะครับอินเดียค่อนข้างที่จะ วิจารณ์นะครับไปถึงขั้นประณามสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปทำสงครามในอิรัก โดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากสหประชาชาติ ถูกไหมฮะ ไม่ได้รับความเห็นชอบจากสหประชาชาตินะครับอันอินเดียก็จะ
ครับ
ไม่เอาด้วยกับสหรัฐอเมริกาและไม่ส่งทหารของอินเดียไปร่วมด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏ นะฮะ แต่พอมากรณีของรัสเซียยูเครนเนี่ย อินเดียสงวนท่าทีในเวทีสหประชาชาตินะครับก็คือ ไม่ประณามรัสเซียงดออกเสียงหรืออะไรเนี่ยนะฮะ เป็นเป็นเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม
คือผมมองว่าอินเดียเขามองอย่างนี้ว่าสองกรณีนี้เนี่ยมันต่างกัน นะครับกรณีแรกเนี่ยสหรัฐอเมริกากับซัดดัมฮุเซนเนี่ย ตอนนั้นมันไม่ได้เป็นปัญหาทางการเมือง เอ่อ ระหว่างประเทศหรือระหว่างขั้วอำนาจของโลก ถูกไหมครับแล้วข้อกล่าวหาที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปทำสงครามอิรักเนี่ยมันก็เบาบางมาก มันก็เบาบางมากว่าซัดดัมฮุเซนมีอาวุธร้ายแรง ใช่ไหมแต่พอเอาเข้าจริงไม่มี นะครับแต่พอมากรณีนี้เนี่ยสำหรับอินเดียเนี่ยผมคิดว่าอินเดียมองว่าโอเคไม่เห็นด้วยกับการที่ รัสเซียบุกยูเครนแต่อินเดียเนี่ยมองยังไงฮะมองว่า อันเนี้ยมันเป็นปัญหา ระหว่างรัสเซียกับ นาโตและสหรัฐอเมริกา มันไม่ใช่ปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครนและมันมีเรื่องราวมาก่อนหน้านั้นก็คือการจะเอายูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตเพราะฉะนั้นในท่ามกลาง
อืม
การแข่งขันของมหาอำนาจขั้วอำนาจแบบนี้เนี่ย บทบาทของอินเดียก็จะนะฮะเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันก็จะคล้ายกับในยุค สงครามเย็น นะครับ ทีนี้ถ้าลองเทียบดูอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ครั้งหนึ่งโซเวียตนะฮะ เคย ยึดอัฟกานิสถานนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะฮะ แล้วก็อยู่อยู่ในนั้นก็เกือบทศวรรษเนี่ย จุดยืนของอินเดียในขณะนั้นเนี่ยนะครับ สหรัฐอเมริกาพยายามกดดันให้อินเดีย วิจารณ์นะครับ ประณามรัสเซีย โซเวียตเหมือนกับทุกวันเนี่ย แต่อินเดียไม่ประณามโซเวียต นะฮะ
อืม
ไม่ประณามโซเวียตนะครับไม่ใช่เพราะวางตัวเป็นกลางนะเพราะว่า ความการวางตัวเป็นกลางกับ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเนี่ยมันต่างกันแต่อินเดียแสดงจุดยืนแบบนี้ฮะก็คือ
อา
อินเดียบอกว่าตอนนั้นมันเป็นเรื่องภายในของอัฟกานิสถาน และเป็นเรื่องภายในของสหรัฐอเมริกา เอ้ยของโซเวียต ที่การเมืองของอัฟกานิสถาน นะฮะบางพรรคการเมืองบางฝ่ายเนี่ย ไปเชิญทหาร โซเวียตเข้ามา เองก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องภายใน นี่คือจุดยืนของของอินเดีย นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมคิดว่า อินเดียก็จะวางตัว ในลักษณะที่ ไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ไม่กดดันรัสเซีย ยังคง รักษาสัมพันธ์กับรัสเซียต่อไปนะฮะ
อาจารย์ครับคือคือถ้าเรามองท่าทีของอินเดียจุดยืนในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปที่การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบนี้มายาวนานแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ คือมันเป็นเรื่องปกติของอินเดียมากเลยนะฮะคุณคุณก้าวฮะ เอ่อแล้วแล้วอินเดียเขาก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจนะครับในในการวางท่าทีของเขาแบบนี้ด้วย เพราะว่าเขามองว่าหนึ่งมันอยู่บนฐานของ ผลประโยชน์แห่งชาติเอ่อของเขานะครับ อันที่สองมันตอบโจทย์เรื่องสันติภาพด้วย และการแก้ไขความขัดแย้งด้วย เนื่องจากอินเดียมองว่า ถ้าประชาคมระหว่างประเทศนะฮะเอ่อเลือกข้างหรือฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ เอ่อรุนแรงขึ้นนะครับ ไม่ได้เป็นทางออก นะฮะของปัญหานะครับ อันนี้เป็นจุดยืนที่เป็นปกติของอินเดียมากนะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยปรากฏว่ายังไงฮะ ในยุคสงครามเย็นเนี่ย พออินเดียเอ่อมีจุดยืนที่ค่อนข้างแข็ง สหรัฐอเมริกาก็ ไม่สามารถที่จะ ตัดความสัมพันธ์กับอินเดียได้ นะฮะยังคงให้ความช่วยเหลืออินเดียทางด้านเศรษฐกิจต่อ เพราะไม่ต้องการให้อินเดียไปใกล้ชิดกับทางโซเวียต โซเวียตก็
ครับ
สานสัมพันธ์ทางการค้ากับอินเดีย เพราะไม่ต้องการให้อินเดียไปใกล้ชิดกับอเมริกา นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดยืนของอินเดียที่มีมานานตอนที่ผมสอนหนังสือนะฮะเมื่อสัก
ครับ
สี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ วิชาเกี่ยวกับเอเชียใต้เนี่ยผมก็บอกนิสิตว่า จับตาดูอินเดียให้ดี นะครับจับตาดูอินเดียให้ดี อินเดียจะมีอะไร เซอร์ไพรส์ให้เราได้เห็นเมื่อการเมืองโลกเนี่ยมันสุกงอม
อืมอืม
นะฮะ
อาจารย์ถ้าถ้าสมมติเราเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับรัสเซียมันเหมือนความสัมพันธ์ จีนกับรัสเซียไหมครับที่จีนเองก็ดูเหมือนจะถือแต้มต่อรัสเซียในหลายๆด้านอินเดียเองก็เช่นกันที่ โอเคหลายคนอาจจะมองว่าเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนแต่ท้ายที่สุดอินเดียก็ถือแต้มต่อรัสเซียด้วยครับ
ครับ คือมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ค่อนข้างที่จะงงๆซับซ้อนหน่อยนะว่าจีนกับรัสเซียเนี่ย มีความแนบแน่นกันนะครับ ไม่เหมือนกับในยุคสงครามเย็นนะครับที่มีปัญหากัน นะฮะวันนี้เขาค่อนข้างที่จะแพ็กกันเหนียวแน่น นะครับแต่กับ อินเดีย จีนเนี่ย นะครับเขาเขาเป็นคู่แข่งกันนะเขามีปัญหากันนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยอินเดียมองมาที่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง เราจึงเห็นอะไรครับก่อนหน้านี้มีการผลักดันการแก้ปัญหาข้อพิพาท ระหว่างอินเดียกับจีน จริงจังและเป็นรูปธรรมมากขึ้น ก็คือการเอาทหารบริเวณพรมแดนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับที่ชอบ มีปัญหากันนะครับปะทะกันอะไรกันเนี่ยเขาเอาทหารออกเลยถอยเพื่อไม่ให้มัน ตึงเครียดกันนะดังนั้นตรงนี้มันส่งสัญญาณว่า อินเดียเองต้องการที่จะ ปรับความสัมพันธ์กับจีนด้วย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างบรรยากาศ ในการอยู่ร่วมกันในกลุ่มบริก
อืม
นะฮะใช่ไหมฮะเพราะเพราะเพราะที่ผ่านมาอินเดียถูกมองเป็นระยะระยะจากกลุ่มบริกว่าเป็นตัวปัญหา
ครับ อืม
นะครับเขาจะใช้เงินสกุลบริกอินเดียก็ อะไรนะฮะเอ่อ เอ่อจะไม่เอาด้วยทำท่าจะไม่เอาด้วยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอินเดียก็เลยต้องเทนะครับเทมาทางทางกลุ่มบริกจีนและรัสเซียมากขึ้น
อืม
นะเพราะอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่า เมื่อเขา เขาถูกมองว่าอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งจนกระทั่งจะเสียผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ balance กลับมาวันนี้ที่วันนี้ที่หันเทมาทางรัสเซียไปเยือนรัสเซียก็ไม่ได้แปลว่าเอาตัวออกห่างจาก อเมริกาหรือตะวันตกนะฮะแต่อินเดียต้องการที่จะสร้าง
ครับ
ให้นานาประเทศโดยเฉพาะมหาอำนาจเนี่ยยอมรับในจุดยืนของอินเดียตรงนี้ว่า อินเดีย ค่อนข้างที่จะ มีอิสระในการดำเนินนโยบายต่างประเทศนะผมทิ้งท้ายอีกนิดนึงก็คือว่า ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอินเดียเนี่ยนะครับขนทองของตัวเองเนี่ยนะฮะ กลับกลับเข้าประเทศจากอังกฤษเนี่ยนะฮะกลับเข้าประเทศ หลายคนก็มองว่าอินเดียขนทำไมอะไรยังไงนะครับ คือผมมองว่าอินเดียเขาต้องการที่จะ คงรักษาความเป็นอิสระในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของเขา นะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีทรัพย์สินอยู่ในต่างประเทศแล้วจะต้องกังวลหรือจะต้อง วิตกนะฮะว่า ถ้าดำเนินนโยบายไม่ถูกใจเดี๋ยวจะโดนยึดเดี๋ยวจะโดนอะไรอย่างเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นอินเดียสิ่งที่อินเดียต้องการแล้วหวงแหนมากคือ
ครับ
อิสระในการดำเนินนโยบายต่างประเทศว่า จะต้องไม่ถูกกดดันจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดังนั้น ผมสรุปตรงนี้ก็คือว่า ฝ่ายไหนที่กดดันอินเดียฝ่ายนั้นยังไม่รู้จักอินเดียที่แท้จริง นะฮะ
อาจารย์พูดถึงการดำเนินนโยบายต่างประเทศในลักษณะนี้ไม่ว่ารัฐบาลไหนพรรคการเมืองไหนจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็จะดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ มีลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ อันเนี้ยต่อเนื่องเป็นเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะเพียงแต่ว่า
ครับ
ความพิเศษ ของ โมดีที่อาจจะไม่เหมือนใครเนี่ยอ่าหนึ่งนะฮะวาทศิลป์ของเขาเวลาเขาพูดในเวทีระหว่างประเทศไปเยือนประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ย
อืม
ผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลิ้ม นะครับ
อืม
เคลิ้มตามโมดีเลยนะครับแต่ต่างจากต่างจากภาษาของใครฮะ ใจชังก้าโอใจชังค่าเนี่ย เป็น อะไรนะฮะ มีดโกนอาบน้ำผึ้งอ่ะนะครับ
ครับ
เขาก็จะ balance กัน balance กันแบบนี้ ถูกไหมฮะ
อืม
ทีนี้
อืม
ในส่วนของโมดีเนี่ย นะครับ อาจจะ เอ่ออาจจะ เอ่อ โอเคการสร้างสมดุลระหว่างรัสเซียกับอเมริกาเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับผู้นำคนก่อนๆแต่การสร้างสมดุลกับ โลกมุสลิมเนี่ย นะฮะอันเนี้ย อาจจะ อาจจะถูกตั้งคำถามนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ไป
อืม
ใกล้ชิดกับทางอิสราเอล นะฮะมากกว่าในอดีต ในในในโลกที่มันกำลังขัดแย้งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเรื่องของการ
ครับ
การผลิตอาวุธซื้อขายอาวุธกันเนี่ย อันเนี้ยโมดีจะจะจะพาอินเดียมา ไกลกว่าผู้นำคนอื่นๆนะฮะ ครับ
ครับ อาจารย์สุดท้ายถ้าให้อาจารย์ประเมินบทบาทของความเป็นโซ่ข้อกลางของอินเดียในอนาคตอาจารย์มองว่าจะสามารถที่จะเข้ามาช่วยคลายบรรยากาศความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้มากขนาดไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นความพยายามของจีนที่จะเข้ามาทำหน้าที่นี้เหมือนกันแต่สุดท้ายก็ยังไม่สำเร็จเพราะว่าชาติตะวันตกเองก็ตั้งคำถามถึงข้อเสนอของจีนด้วยครับ
คือเอ่อผมเรียนในหลายครั้งหลายโอกาสนะครับว่าในท่ามกลางโลกที่มันแข่งขันกันระหว่างมหาอำนาจต่างๆเนี่ย เวลาเราไปมองที่มหาอำนาจระดับบนเนี่ยนะครับอันนั้นก็มีส่วนสำคัญแต่อย่าลืมว่าตัวแสดงระดับรองลงมาเนี่ยแหละฮะคือ Game Changer คือ King Maker ที่สำคัญที่ ถ้าเขาดำเนินนโยบายอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับ ฝ่ายนั้นจะได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยที่อินเดียมีไม่เหมือนใครจีนแน่นอนว่าก็ถูกมองว่า อยู่ฝ่ายรัสเซีย ถูกไหมครับ ซาอุดิอาระเบียพยายามจะเล่นบทบาทนี้แต่ว่าตัวซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่ได้มี
ครับ
power มากในเวทีโลกขนาดนั้น ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ คงไปไม่ถึงนะครับแต่พอมาเป็นอินเดียเนี่ย นะครับพอมาเป็นอินเดียเนี่ยคุณคุณก้าวฮะ เอ่อมันจะคล้ายกับกรณีของตุรกีที่เล่นบทบาทนี้ในช่วงแรกๆแล้วก็
อืม
มีผลมีอิทธิพลพอสมควรถูกไหมฮะ แต่ด้วยกับปัญหาปัจจัยต่างๆ
ครับ
ตอนนั้นนะนะฮะมันไม่เอื้อให้ให้ให้จบปัญหานี้ แต่วันนี้พอมาเป็นอินเดียเนี่ยที่ผมคิดว่า เอ่อ บทบาทของอินเดียวันนี้เนี่ย โลกค่อนข้างให้ความสำคัญและทุกฝ่าย ยอมรับใช่ไหมครับและถ้าให้อินเดียมาเป็นโซ่ข้อกลางเนี่ย ผมก็คิด คิดว่าทุกฝ่ายโอเคนะฮะรัสเซียก็น่าจะโอเคจากต้นทุนความสัมพันธ์ที่มีมานานสหรัฐอเมริกานะครับก็น่าจะโอเคนะฮะก็ตรงนี้ชาติในยุโรปนะครับก็น่าจะเอาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าอินเดียสำคัญไหมสำคัญ
ครับ
ทุกคนทุกคนน่าจะยอมรับแต่ว่า จะหาทางออกให้กับเรื่องนี้จนกระทั่ง จบนะฮะสงครามได้เนี่ย หรือไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ เอาละครับ ในวันที่การเมืองโลกกำลังร้อนระอุจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลก รวมถึงสงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังเป็นประเด็นหลักอยู่ในสปอตไลท์ในช่วงเวลานี้นะครับ บทบาทของอินเดียก็น่าจับตามอง เชื่อว่าในอนาคตน่าจะต้องชวนอาจารย์คุยกันวิเคราะห์ถึงแนวนโยบายของอินเดียต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลกอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มาโนช อารี จากภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ มศว มากนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้อาจารย์กับผมและทันโลกไลฟ์ลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ